สวัสดีค่ะ ปริดาพยากรณ์ก็กลับมาพบกันกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะ Pick a Card นะ ในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะ เรามาดูกันว่าไพ่อยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเรานะคะ เลือกไว้แล้วก็จะมี King of Wands มี 5 เหรียญ แล้วก็มี 10 ไม้นะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยู่ในสถานการณ์ของการหนักเครียดกังวลนะคะ มันดูเหมือนเป็นช่วงระยะเวลาที่ยังไม่สามารถจะขจัดปัดเป่าอะไรให้มันกระจ่างได้นะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ เข้มแข็งใช้พลังภายในของตัวเองนะ นอกจากนี้นะคุณยังเป็น King of Wands คือคนที่สามารถแก้ไขปัญหาทำงานได้ทำงานเก่งนะคะ มีไฟในตัวเองสูง เพราะฉะนั้นปัญหาใดๆก็ตามที่คุณกำลังประสบอยู่ณเวลานี้นะ ขอให้คุณใช้พลังภายในเลยทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลังกายพลังใจนะ ความเข้มแข็งที่เรามีนะคะ ใช้ความอดทนความพยายามมากๆนะคะ คิดว่าตอนนี้นะคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการงานนะคะ คุณอาจจะยังคิดไม่ตกในเรื่องของการงาน แก้ปัญหาไม่ได้ในเรื่องของการงานและการเงินนะคะ แต่หลังจากนี้ไปนะ ขอให้คุณนะคะ เข้มแข็งนะ ใช้ความเก่ง ความพยายามที่มีนะคะ แรงกายแรงใจที่มีในตัวเองนะ ก้าวฟันฝ่าผ่านช่วงนี้ไปให้มันได้นะคะไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรAsk your angel นะคะ คุณถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือนางฟ้าที่อยู่ข้างกายคุณได้นะคะ กลางคืนนะก่อนนอนนะคะทำสมาธิสักเล็กน้อยนะคะ ช่วงเวลาที่คุณอยู่กับตัวเอง แล้วก็ความนิ่งความสงบนะ คุณจะอาจจะหาคำตอบ หรือหาทางออกให้กับปัญหาที่คุณกำลังเจอได้นะคะ In the near future มันอยู่ใกล้ๆนี้แล้วนะคะ ในอนาคตอันใกล้นะ คุณจะสามารถคลี่คลายปัญหาแล้วก็อะไรดีๆ ก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ และ reconsider เมื่ออะไรวนกลับมาหรืออยู่ในที่ในทางที่มันควรจะเป็นนะคะ ถ้าคุณสามารถแก้ไขอะไรที่คุณอยากจะแก้ไขหรือทำอะไรสิ่งเดิมที่คุณจะรื้อกลับมาเพื่อทำเป็นโปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ย ขอให้คุณทำเลยนะคะ มันถึงเวลาแล้วแหละที่คุณจะได้กลับมาใช้ความฝันเดิมๆ หรือเรื่องราวเดิมๆในชีวิต คุณอาจจะได้รื้อมันกลับมาเป็น new project สำหรับคุณในระยะเวลาอันใกล้นี้นะคะ และที่สำคัญนะ มันจะทำให้คุณเป็น King of Wands คนที่ประสบความสำเร็จการงาน เป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีชื่อมีไฟในอนาคตนะคะสำหรับวันนี้นะ ปริดาพยากรณ์ขอจบคำพยากรณ์เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ